คุณเคยคิดไหมว่าความรักของแม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เพียงชั่วข้ามคืน อาลีทุ่มเททำงานในเมืองใหญ่เพื่อตอบแทนแม่ของเขา แต่จดหมายฉบับสุดท้ายกลับไม่เหมือนเดิม มีเพียงภาพถ่ายเก่า รอยยิ้มของแม่ที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้น สิ่งที่เขาคิดว่าเข้าใจกลับกลายเป็นความจริงที่ช็อกและเจ็บปวดที่สุดในชีวิต คุณจะทำอย่างไรถ้าเวลาที่คุณมีอยู่กับคนที่รักหมดลงโดยไม่ทันตั้งตัว ติดตามเรื่องราวเต็มของอาลี เพื่อค้นพบบทเรียนชีวิตที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณตลอดไป อาลีทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ เพื่อมอบชีวิตที่ดีกว่าสำหรับแม่ของเขา ทุกครั้งที่แม่เขียนจดหมาย เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ลูกเอ๋ยกลับบ้านเร็วๆทุกอย่างจะเรียบร้อย แม่เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย อาลียุ่งอยู่กับงาน เขาเลื่อนมองจดหมายเหล่านั้นโดยไม่ใส่ใจ คิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยในไม่ช้า วันหนึ่ง อาลีได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ภายในว่างเปล่า มีเพียงภาพเก่าของแม่ ที่กำลังยิ้มอยู่ หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้น มือสั่นขณะถือภาพนั้น กลิ่นดินและความเงียบในห้องทำให้เขารู้สึกเย็นยะเยือก เขารีบออกเดินทางกลับหมู่บ้าน ฝนตกโปรยปรายบนถนน ลมพัดแรงจนใบไม้กระทบกันดังสนั่น ความเงียบของหมู่บ้านยามค่ำคืนยิ่งทำให้หัวใจเขาตื่นตระหนก เมื่อมาถึงสุสาน อาลีเห็นหลุมศพของแม่ ดินที่โปรยปกคลุมไว้อย่างเรียบร้อย แต่สายตาของเขาไม่ละจากป้ายชื่อ เขาก้มลง น้ำตาไหลริน เสียงหัวใจเต้นแรงดังสนั่นในอก เขาพูดด้วยเสียงสั่น จากนี้ไปจะไม่ช้าอีกแล้ว จะหาเวลาสำหรับแม่เสมอ รอบตัวเขาเต็มไปด้วยความเงียบ ลมพัดผ่านใบไม้ กลิ่นดินเปียกและความชื้นทำให้เขารู้สึกหนาวสั่น อาลีรู้สึกถึงความสูญเสีย แต่ในความเจ็บปวดนั้น เขาได้เรียนรู้คุณค่าของความรักและเวลา อาลียืนอยู่ตรงหน้าหลุมศพ ฝนหยดลงบนไหล่ของเขา เย็นเยียบจนสถานไปทั้งตัว เขาสัมผัสถึงความว่างเปล่า เหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัว มือของเขากำภาพถ่ายแน่น ภาพยิ้มของแม่ดูเหมือนพูดกับเขา แต่เสียงหัวใจของเขาดังก้อง เต็มไปด้วยความเสียใจที่เขามองข้ามจดหมายและเวลา เขานั่งลงบนดินเปียก มือสัมผัสพื้นเย็น กลิ่นดินและหญ้าชื้นทำให้ความทรงจำพร่าเลือน เขาจำได้ทุกคำพูดของแม่ ทุกรอยยิ้มทุกคำเตือน ทุกครั้งที่เขาเลื่อนจดหมายโดยคิดว่ายังมีเวลา สายลมพัดแรงขึ้น เสียงใบไม้กระทบกันดังราวกับโลกกำลังเตือนเขา เขารู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไป ไม่มีใครนอกจากความมืดและเงาของต้นไม้ อาลีหายใจแรง ความเจ็บปวดขยายจนทะลุหัวใจ ทุกสิ่งที่เขาทิ้งไว้ในเมืองใหญ่ กลับกลายเป็นความว่างเปล่า เงินทองงานความสำเร็จ ไม่สามารถเรียกแม่กลับมาได้ เขาก้มลงแนบภาพถ่ายไว้บนดิน น้ำตาร่วงลงบนใบหน้าแม่ เสียงของเขาสั่นเครือ แม่ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ลมหายใจของเขาเจือด้วยความเสียใจและความตระหนัก เขาเริ่มจำรายละเอียดทุกสิ่งรอบตัว เสียงน้ำหยดจากต้นไม้ กลิ่นใบไม้เปียก ความเงียบที่กดดันจนเหมือนจะกลืนเขาเข้าไป อาลีรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่เป็นความตระหนักถึงเวลาที่สูญเสียไป ทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น กลับกลายเป็นเรื่องไร้ความหมายหากไม่มีใครแบ่งปัน เขายืนขึ้น ฝนยังคงโปรยปราย แสงไฟจากเมืองห่างไกลส่องมาเป็นจุดเล็กๆ แต่ความมืดรอบตัวเขาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโลกกำลังบีบคั้นหัวใจเขา อาลีเริ่มเดินไปรอบๆสุสาน สายตาจับจ้องทุกหลุมศพ ทุกชีวิตที่ผ่านไปทิ้งความว่างเปล่าไว้เบื้องหลัง และเขารู้ว่าแม่ของเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น เสียงลมพัดแรงจนเหมือนมีเสียงกระซิบ ลูกเอ๋ย ลูกมาช้าเกินไปแล้ว เขาสะดุ้งและน้ำตายิ่งไหล แต่ก็ยืนยันในใจ จะไม่ให้เวลาอีกว่างเปล่าอีกต่อไป ทุกลมหายใจของฉันจะเป็นของแม่ ฝนเริ่มหยุด หมอกค่อยๆคลี่คลาย อาลียืนอยู่กลางสุสาน รู้สึกถึงความเงียบและความว่างเปล่าที่แท้จริง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเฝ้ามองเขา บีบคั้นใจให้รู้สึกถึงความสูญเสียอย่างเต็มที่ เขาหันไปมองท้องฟ้า ดวงดาวเริ่มปรากฏ แต่ใจเขายังหนักอึ้ง ความรู้สึกผิดความเสียใจ และความรักที่ไม่มีโอกาสแสดงออก อาลีคุกเข่าอีกครั้ง วางมือบนดิน รู้สึกถึงความอบอุ่นและความเชื่อมโยงกับแม่ เสียงหัวใจที่เจ็บปวด กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาเปลี่ยนแปลง ต่อจากนี้ฉันจะไม่ทิ้งเวลาให้สูญเปล่าอีก เขาพูดเสียงแผ่ว แต่มีความมั่นคงที่แตกต่างออกไป เหมือนกับความเสียใจทั้งหมดกลายเป็นพลัง รอบตัวเขาเงียบสงัด แต่ในความเงียบนั้น เขารู้สึกถึงชีวิตที่แม่เขาเคยมอบให้ และความรักที่ยังคงอยู่ แม้แม่จากไปแล้วก็ตาม อาลีลุกขึ้น และเดินออกจากสุสาน แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิม ทุกฝีเท้าพาเขาไปสู่ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เต็มไปด้วยความระลึกถึง และความตั้งใจที่จะไม่มองข้ามความรักอีกต่อไป อาลีเดินผ่านถนนเล็กๆของหมู่บ้าน ฝุ่นและดินเปียกติดรองเท้าเขา บ้านไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เงียบสงัด กระจกที่ส่องสะท้อนแสงจันทร์เป็นรอยแตกร้าว เขาหยุดที่ลานบ้าน ตึกไม้เก่าเริ่มผุพัง กลิ่นความทรงจำในอดีตลอยมา กลิ่นข้าวที่แม่หุง กลิ่นดอกไม้หน้าบ้าน กลิ่นฝนที่ตกพรำๆในช่วงเย็น อาลีคุกเข่าลง มือสัมผัสพื้นเย็นและความชื้น เขานึกถึงวันที่แม่สอนเขาอ่านหนังสือ วันที่แม่ทำขนมปังให้เขา และวันที่เขาต้องจากบ้านไปทำงานในเมืองใหญ่ น้ำตาไหลรินลงบนฝ่ามือ เขาจับมันแน่น แต่ไม่สามารถกอบความทรงจำให้กลับคืนมาได้ ทุกอย่างกลายเป็นภาพพร่าๆเหมือนสายฝนที่ซัดผ่านหน้าต่าง เขาเดินไปที่สวนหลังบ้าน ต้นไม้สูงใหญ่ที่แม่ปลูก ใบไม้กระทบกันเสียงดังในลม เหมือนแม่กำลังเรียกเขา ลูกเอ๋ยกลับบ้านเร็วๆ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวใจเขา อาลีนั่งลงใต้ต้นไม้ ฝนหยดชื้นที่เหลืออยู่บนใบไม้ทำให้แสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับ เขาเงยหน้ามองฟ้า แต่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่กลับทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาจำได้ถึงจดหมายฉบับสุดท้าย ภาพถ่ายเก่าของแม่ที่ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง แต่ตอนนี้กลับเป็นความว่างเปล่า ความเงียบของบ้านทำให้หัวใจเขาสะเทือน ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน อาลีเริ่มก้าวเดินไปยังลำธารเล็กๆข้างหมู่บ้าน น้ำไหลผ่านหินเย็นเฉียบ เสียงน้ำทำให้เขานึกถึงเสียงหัวเราะของแม่ แต่ทุกครั้งที่เขาเรียก ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงน้ำไหลและสายลม เขานั่งลงข้างลำธาร น้ำเย็นสัมผัสฝ่ามือ หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ เขาเข้าใจว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่จะเก็บไว้ในใจ แต่ต้องแสดงออก ก่อนที่เวลาจะสายเกินไป อาลีเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง แม้จะรู้ว่าแม่ไม่ได้ยิน เขาพูดด้วยเสียงสั่น แม่ขอโทษที่ทิ้งจดหมายของแม่ไว้ ขอโทษที่คิดว่ามีเวลาเสมอ จากนี้ไปฉันจะไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าอีก เสียงของเขาก้องกังวานในความมืด ทุกหยดน้ำที่กระทบหินเหมือนสะท้อนความเจ็บปวด แต่ในความเจ็บปวดนั้น เขารู้สึกถึงความรักที่แท้จริง ความรักที่แม่มอบให้ตั้งแต่เขาเด็ก และความรักที่เขาพร้อมจะตอบแทนด้วยชีวิตที่เหลือ อาลียืนขึ้น น้ำไหลผ่านนิ้วมือ ฝนเริ่มหยดอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความรู้สึกเหมือนโลกกำลังล้างหัวใจเขา ให้พร้อมรับสิ่งใหม่ เขากลับไปที่หลุมศพแม่อีกครั้ง วางดอกไม้สดที่เก็บมาจากทุ่งหลังบ้าน สายลมพัดเบาๆ เหมือนแม่พัดมือให้เขา อาลีสัญญาในใจ ลูกจะอยู่ตรงนี้ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าอีก จะอยู่กับความรักและไม่ทิ้งใครที่สำคัญอีก เขาเดินออกจากสุสาน แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิม ทุกฝีเท้าพาเขาไปสู่ชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความระลึกถึง ความตั้งใจ และความเข้าใจว่า เวลาที่เสียไปไม่สามารถเรียกคืนได้ แต่ความรักที่แท้จริงจะคงอยู่ตลอดไป อาลียืนอยู่บนถนนหินเล็กๆของหมู่บ้าน สายลมพัดแรงจนใบไม้กระทบกันดังสนั่น เขาหยุดแล้วค่อยๆมองไปรอบๆ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกของเขาไม่เหมือนเดิม บ้านไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เงียบสงัด กลิ่นของข้าวใหม่กลิ่นหญ้าอ่อนและกลิ่นฝนพรำลอยมาตามลม ทำให้เขาจดจำวันเก่าๆได้ชัดเจน เสียงหัวเราะของแม่ เสียงเรียกชื่อเขา และมืออบอุ่นที่กุมมือเขาในคืนที่หนาว อาลีเดินไปที่ห้องเก่า ประตูไม้เก่ากลอนหลวม เมื่อเปิดออก ฝุ่นและแสงจันทร์ส่องเข้ามา ทุกสิ่งยังคงอยู่ในสภาพเดิม โต๊ะไม้เก่าเก้าอี้ตัวเล็กและภาพถ่ายเก่าที่แม่วางไว้บนชั้น เขานั่งลงบนเก้าอี้ มือสัมผัสโต๊ะไม้ ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา ครั้งแรกที่แม่สอนเขาเขียนตัวอักษร ครั้งแรกที่เขาทำขนมปังไหม้ และครั้งแรกที่แม่โอบเขาไว้ในอ้อมอกอด ทุกความทรงจำเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น น้ำตาไหลรินบนหน้าเขา เขาจับมือแม่ที่อยู่ในภาพถ่ายแน่น ความเสียใจและความรู้สึกผิดท่วมท้น เขาเสียใจที่ใช้เวลาทั้งชีวิตในเมืองใหญ่ เพื่อไล่ตามความสำเร็จและเงินทอง แต่กลับละเลยความรักที่แท้จริง อาลียืนขึ้น เดินออกไปยังสนามหลังบ้าน สนามที่แม่เคยปลูกผักและดอกไม้ ทุกต้นไม้ยังคงยืนหยัด แต่ใบไม้บางส่วนเริ่มแห้งและเหี่ยว เขานั่งลงบนพื้น สัมผัสความชื้นของดิน กลิ่นของดินและใบไม้ทำให้เขารู้สึกเย็นยะเยือก เขานึกถึงจดหมายทุกฉบับที่แม่เขียน แต่เขากลับเลื่อนผ่านโดยไม่อ่าน ทุกอย่างจะเรียบร้อย กลับบ้านเร็วๆ คำพูดเหล่านั้นดังอยู่ในหัวใจเขา เหมือนเสียงแม่กระซิบอยู่ข้างหู ฝนเริ่มตกอีกครั้ง น้ำหยดบนใบไม้ทำให้เสียงดังเป็นจังหวะ เสียงน้ำหยดเหมือนเสียงหัวใจของเขาเอง ดังเต้นแรงในอก ทุกหยดน้ำทำให้เขารู้สึกถึงเวลาและความสูญเสีย เขาลุกขึ้นและเดินไปที่ลำธารเล็ก น้ำเย็นไหลผ่านมือเขา สะท้อนภาพใบหน้าแม่ ทุกครั้งที่เขาพยายามเรียกชื่อแม่ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงน้ำไหลและสายลม อาลีนั่งลงข้างลำธาร หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ เขาเข้าใจว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่เก็บไว้เฉยๆ แต่ต้องแสดงออก ก่อนที่เวลาจะสายเกินไป เขาเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง แม้จะรู้ว่าแม่ไม่ได้ยิน เขาพูดด้วยเสียงสั่น แม่ขอโทษที่ทิ้งจดหมายของแม่ไว้ ขอโทษที่คิดว่ามีเวลาเสมอ จากนี้ไปฉันจะไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าอีก เสียงของเขาก้องกังวานในความมืด ทุกหยดน้ำที่กระทบหินเหมือนสะท้อนความเจ็บปวด แต่ในความเจ็บปวดนั้น เขารู้สึกถึงความรักที่แท้จริง ความรักที่แม่มอบให้ตั้งแต่เขาเด็ก และความรักที่เขาพร้อมจะตอบแทนด้วยชีวิตที่เหลือ อาลีลุกขึ้น น้ำไหลผ่านนิ้วมือ ฝนโปรยปรายอย่างช้าๆ แต่คราวนี้ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความรู้สึกเหมือนโลกกำลังล้างหัวใจเขา ให้พร้อมรับสิ่งใหม่ เขากลับไปที่หลุมศพแม่อีกครั้ง วางดอกไม้สดจากทุ่งหลังบ้าน สายลมพัดเบาๆ เหมือนแม่พัดมือให้เขา อาลีสัญญาในใจ ลูกจะอยู่ตรงนี้ ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าอีก จะอยู่กับความรัก และไม่ทิ้งใครที่สำคัญอีก เขาเดินออกจากสุสาน แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิม ทุกฝีเท้าพาเขาไปสู่ชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความระลึกถึง ความตั้งใจ และความเข้าใจว่า เวลาที่เสียไปไม่สามารถเรียกคืนได้ แต่ความรักที่แท้จริงจะคงอยู่ตลอดไป อาลีเดินผ่านหมู่บ้านยามค่ำคืน หมู่บ้านยังเงียบสงัด ดวงดาวส่องระยิบระยับบนท้องฟ้า ทุกสิ่งเหมือนอยู่ในความสงบ แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง เขารู้แล้วว่า ชีวิตไม่ใช่เพียงความสำเร็จหรือเงินทอง แต่คือการให้ความรัก และการอยู่กับคนที่สำคัญ ก่อนที่เวลาจะหมดไป อาลีเดินผ่านหมู่บ้านตอนกลางคืน แสงจันทร์สาดลงบนหลังคาบ้านไม้เก่า เงาของต้นไม้ยาวทอดลงบนพื้นดินเปียก ทุกอย่างสงบเงียบ แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความว้าวุ่น เขาหยุดที่ลานกว้างหน้าบ้านแม่ เคยเป็นที่ที่แม่เคยพาเขามาวิ่งเล่น กลิ่นดอกไม้ที่ปลูกไว้ยังคงอยู่ ดินยังชื้นจากฝนตกเมื่อเช้า เสียงสัตว์เล็กๆกล่อมให้ความมืดไม่ว่างเปล่า แต่ในอกเขากลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า อาลีนั่งลงบนพื้น มือสัมผัสดินเย็น และเริ่มจำเหตุการณ์ต่างๆในวัยเด็ก เขาจำได้ครั้งแรกที่แม่อุ้มเขา จำได้วันที่แม่ล้มป่วย แต่ยังพยายามยิ้มให้เขาเห็น จำได้ถึงอาหารมื้อแรกที่แม่ทำเอง ทุกสิ่งเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ตอนนั้นเขายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ น้ำตาไหลลงบนฝ่ามือ ภาพอดีตและความเสียใจปะปนกัน เขารู้ว่าทุกครั้งที่เขาเลือกงานในเมืองใหญ่ เขากำลังแลกกับเวลาที่จะอยู่กับแม่ ทุกความสำเร็จไม่มีความหมายถ้าแม่ไม่อยู่เคียงข้าง เขายืนขึ้น มองไปที่ลำธารเล็กข้างบ้าน น้ำไหลเย็นและใส สะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ เสียงน้ำไหลเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจของแม่กำลังเต้นอยู่ในน้ำ อาลีคุกเข่าลง วางมือบนผิวน้ำ แม่ขอโทษที่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่สนใจแม่ เสียงสั่นเครือของเขาก้องอยู่ในหมู่บ้านเงียบสงัด เขาเดินไปที่ห้องเก่าอีกครั้ง เปิดตู้ไม้เก่า พบจดหมายและสมุดบันทึกเก่าๆ ทุกหน้ากระดาษเต็มไปด้วยความรักและคำสอน เขาอ่านแต่ละบรรทัดด้วยใจสั่น ทุกคำทำให้หัวใจเขาสะเทือน ลูกเอ๋ยอย่าลืมดูแลตัวเองและคนที่รัก ลูกเอ๋ยความรักสำคัญกว่าทุกสิ่ง อาลีซึมซับทุกคำ ภาพของแม่ปรากฏอยู่ในใจ เขารู้แล้วว่าความรักและเวลาไม่สามารถรอได้ เขาต้องแสดงออก ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฝนเริ่มตกอีกครั้ง น้ำหยดจากหลังคาลงบนพื้น แต่คราวนี้เป็นเหมือนการชำระล้าง ล้างหัวใจที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด ให้พร้อมรับความตั้งใจใหม่ เขากลับไปที่สุสาน วางดอกไม้และภาพถ่ายเก่าของแม่ สายลมพัดเบาๆ ทำให้ดอกไม้พลิ้วไหว เหมือนแม่โบกมือให้เขา เขาก้มลงและสัญญาในใจ ลูกจะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าอีก จะอยู่กับความรักและคนสำคัญเสมอ จะไม่ทิ้งความรู้สึกดีๆที่แม่มอบให้ อาลียืนขึ้น มองไปที่หมู่บ้านยามค่ำ ไฟเล็กๆในบ้านบางหลังส่องแสงอุ่น ความเงียบสงัดแต่ไม่ทำให้เขากลัว แต่ทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ ทุกก้าวที่เดินออกจากสุสาน เต็มไปด้วยความตั้งใจ และความเข้าใจว่าเวลาที่เสียไปไม่สามารถเรียกคืนได้ เขาเดินไปตามถนนหิน ผ่านต้นไม้ใหญ่ที่เคยปีนเล่นกับแม่ ผ่านทุ่งดอกไม้ที่เคยวิ่งเล่นตอนเด็ก แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความระลึกถึง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่มองเห็น แต่เป็นสิ่งที่เก็บไว้ในใจและทำให้ชีวิตมีค่า อาลีหยุดที่สะพานไม้เล็ก มองน้ำไหลและแสงดาวสะท้อนบนผิวน้ำ ทุกหยดน้ำเหมือนสะท้อนความเจ็บปวดและความรัก เขารู้สึกว่าทุกสิ่งที่สูญเสียไป ทุกเวลาที่ปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่สนใจแม่ คือบทเรียนที่ล้ำค่า และเขาจะไม่ปล่อยให้เวลาหมดไปอีกโดยปราศจากความรัก ในคืนเงียบสงัดนั้น อาลียืนอยู่กลางหมู่บ้าน ลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง และความเข้าใจว่า ชีวิตที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยความสำเร็จ แต่ด้วยความรัก การใส่ใจ และการอยู่กับคนสำคัญก่อนที่เวลาจะหมดไป แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มสาดลงบนหมู่บ้าน อาลียืนอยู่หน้าหลุมศพแม่ สายลมอ่อนๆพัดเบา ใบไม้พลิ้วไหวและดอกไม้เริ่มเบ่งบาน ทุกอย่างดูสงบและเต็มไปด้วยชีวิต เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ความเศร้าที่เคยครอบงำใจค่อยๆจางลง ความรักและความทรงจำของแม่ยังคงอยู่ อบอุ่นและชัดเจนเหมือนทุกวันที่เขายังเด็ก อาลีคุกเข่าลงอีกครั้ง วางมือบนหลุมศพเบาๆ และพูดด้วยเสียงที่มั่นคงแต่เต็มไปด้วยความรัก แม่ขอบคุณที่รักลูกเสมอ ลูกสัญญาว่าจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ จะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าอีก และจะให้ความรักแก่ทุกคนรอบตัวลูก ฝนหยดเล็กๆจากคืนก่อนยังคงหลงเหลือ แต่แสงอาทิตย์ทำให้ทุกหยดเป็นประกาย อาลีรู้สึกถึงความสงบ ความเจ็บปวดค่อยๆเปลี่ยนเป็นพลัง ทุกก้าวของชีวิตต่อจากนี้ เขาจะเดินไปด้วยความรัก ความระลึกถึง และความตั้งใจที่แท้จริง อาลีลุกขึ้น เดินออกจากสุสานด้วยหัวใจที่เบาและมั่นคง ดอกไม้ที่เขาวางไว้ยังคงสดชื่น สายลมพัดผ่านผมเขา เหมือนแม่ยิ้มและส่งแรงใจให้เขา หมู่บ้านเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง เสียงนกร้องเสียงลำธารไหล อาลีหันไปมองรอบตัว รู้สึกว่าความรักของแม่จะอยู่กับเขาตลอดไป และจากวันนี้ เขาจะไม่มองข้ามความรัก จะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่าอีก เรื่องราวของอาลีจบลงด้วยความสงบ แต่บทเรียนที่เขาเรียนรู้ จะอยู่ในใจเขา สอนให้รู้ว่า ความรักและเวลา เป็นสิ่งมีค่าเหนือสิ่งอื่นใดในชีวิต